ส่วนทางตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยนะครับหรือว่า TFEX เนี่ยนะฮะก็มีข่าวดีสำหรับทางบริษัทสมาชิกนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ไปนะครับทางคุณรินใจชากรพิพัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับกล่าวว่า TFEX Best Award เป็นรางวัลที่จัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณแก่บริษัทสมาชิกนะครับที่มีผลการทำงานที่โดดเด่นในแต่ละด้านและครั้งนี้นะครับก็ได้เพิ่ม TFEX Best Award of Honor รางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับบริษัทที่สามารถรักษาความโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปนะครับ TFEX ขอแสดงความยินดีกับบริษัทสมาชิกที่ได้รับรางวัล TFEX Best Award 2021 ประเภทต่างๆตามหน้าจอเลยนะครับ Most Active House นะครับเป็นของบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ Active Agent เป็น รางวัลที่ให้สำหรับบริษัทสมาชิกที่มีปริมาณการซื้อขายอนุพันธ์สูงสุดในส่วนลูกค้าบุคคลก็มอบให้กับทางบล. Country Group นะครับส่วน Popular Agent นะครับก็คือเป็นรางวัลที่ให้สำหรับบริษัทสมาชิกที่สามารถขยายฐานผู้ลงทุน ใหม่ใน TFEX ได้แบบโดดเด่นนะครับก็คือทางบล.กสิกรไทยนะครับรางวัล Active Prop Trading สำหรับบริษัทสมาชิกที่มีปริมาณธุรกรรมในส่วนของบัญชีเพื่อบริษัทสูงสุดนะครับมอบให้กับบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับรางวัล Market Maker Best Performance นะครับ สำหรับบริษัทสมาชิกที่มีผลงานโดดเด่นด้านการทำหน้าที่ผู้ดูแลสภาพคล่องของ TFEX นะครับพิจารณารวมทุกประเภทสินค้าก็มอบให้กับทางบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสจำกัดนะครับหรือว่า CAF นะครับส่วนรางวัลสุดท้ายที่เป็นรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือ TFEX Best Award of Honor มอบให้กับบริษัท MTS Capital จำกัดนั่นเองนะครับซึ่งสามารถรักษาความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่องในการทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสภาพคล่องตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2021 นะครับ นะฮะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม www.tfex.co.th นะครับ
ค่ะ